เขมรตอนนี้นี่นะครับใครๆก็รู้ว่าประเทศมันเนี่ย นะครับพบกับวิกฤตต่างๆมากมายไปหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองการปกครองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพิษเศรษฐกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทหารก็แล้วแต่เนี่ย ทุกรูปแบบทุกปัญหาเนี่ยวิ่งมุ่งพุ่งเข้าสู่ประเทศเขมรอย่างเดียวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการบริหารประเทศของตระกูลฮุนเซนเนี่ยนะครับที่บริหารประเทศกันมาอย่างยาวนานกว่า4 ทศวรรษไม่ได้เคยทำให้เขมรเนี่ย เดินหน้าไปไหนไม่ว่าจะเป็นบนเวทีอาเซียนบนเวทีโลกมาอะไรต่างๆเนี่ยคือคนมองว่าเขมรยังเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนา75 ปีที่ผ่านมานี่ปีที่ 76 ถ้าเป็นประเทศไทยหรือเป็นสยามสมัยก่อนนะครับเราอยู่อย่างประเทศอื่นเขามองว่าเราด้อยพัฒนา แต่เราเนี่ยนะครับอยู่ไปอยู่มา30 ปี เราถูกจัดลำดับให้เป็นประเทศที่อยู่ในหมวดกำลังพัฒนาแล้วปัจจุบันนี้ประเทศไทย อยู่ในหมวดที่เป็นประเทศที่พัฒนาไปแล้วคือหมายความว่า เงินกองทุนต่างๆนะครับเงินกองทุนนานาชาติที่เคยหลั่งไหลสนับสนุนประเทศไทยในฐานะผู้ประเทศผู้ด้อยพัฒนาประเทศผู้กำลังพัฒนาวันนี้ ในหลายๆประเทศงดความช่วยเหลือไปหมดแล้วนะครับเพราะประเทศไทยเราสามารถที่จะยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับเป็นเพราะความร่วมมือร่วมใจนะครับของประชาชนทั้งนี้เป็นเพราะด้วยพระบารมีของสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ทรงนำประเทศไทยไปพบแสงสว่าง ถ้าเราไม่มีสถาบันกษัตริย์นั่นก็หมายความว่าเรายังตกอยู่ในวังวนของนักการเมืองซึ่งแน่นอนครับเรายังคงเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนาอยู่หรือไม่ก็กำลังพัฒนา ผมอยู่มาจนอายุประมาณ30กว่านะครับ ถึงจะได้รู้ว่าประเทศไทยนะถูกจัดลำดับอยู่ในหมวดพัฒนาแล้วนะครับแต่ในขณะเดียวกันข้างบ้านเราเนี่ยคือเขมรเนี่ย40 กว่าปียังเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนาอยู่ทั้งระบบการศึกษาก็อยู่ระดับล่างสุดนะครับในโลกใบนี้และในอาเซียนก็อยู่ลำดับท้ายสุดเหมือนกันเขาจะอยู่ลำดับท้ายๆอยู่ลำดับนี้ถามว่าเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่านายฮุนเซนต้องการเงินสนับสนุนนะครับจากนานาชาติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเก็บกู้วัตถุระเบิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาชีวิตมนุษย์ซึ่งสหรัฐอเมริกาก็ดีนะครับสวีเดนก็ดีเนี่ยต่างมุ่งเน้นที่จะช่วยเงินสนับสนุนรวมถึงญี่ปุ่นรวมถึงเกาหลีใต้และรวมถึงจีนในหลายๆประเทศบริจาคเงินให้ทุกปีแต่ชีวิตของคนเขมรนั้นถูกอะไรฮะกดดันกดขี่ให้ตกต่ำตมอยู่ในระดับล่างตลอดทั้งนี้เป็นเพราะอะไรและล่าสุดนะครับนายฮุนเซนได้ประกาศแบนเงินบาทนะครับไม่เอาเงินบาทจนกระทั่งประเทศเข้าสู่หายนะส่วนการเข้าสู่หายนะนั้นนายฮุนเซนทำไมถึงประกาศแบนเงินบาทหลายคนไม่ทราบหลายคนนะครับพยายามคิดว่า เขาไม่เอาเงินบาทไม่ใช้เงินบาทให้ใช้เงินเรียวให้ใช้เงินต่างประเทศให้ใช้เงินแต่เงินเรียวอย่างเดียวเขาใช้นโยบายเมื่อ 40-50 ปีที่แล้วของเรา กินอย่างไทยเที่ยวเมืองไทยใช้ของไทยใช้เงินของไทย คือกินเที่ยวพักผ่อนใช้เงินบาทอย่างเดียว นายฮุนเซนเอานโยบายนี้ไปหลอกคนของตัวเองล่าสุดนะครับเราเข้าใจว่าอย่างนั้นแต่ความจริงแล้วไม่ใช่ครับความจริงแล้วนายฮุนเซนสั่งประกาศแบนเงินบาทมันมีนัยยะซ่อนเร้นอยู่แล้วคนที่ดูออกนั่นคือจีนแล้วจีนวันนี้ ได้สั่งสอนนายฮุนเซนเรียบร้อยแล้ว จีนเขาคิดงานมาดีมากเลยนะครับทำให้ผมเนี่ยได้เพิ่งรู้นะครับว่าอ๋อไอ้ความจริงแล้วเนี่ย การที่นายฮุนเซนหรือตระกูลฮุนเนี่ยสั่งให้แบนเงินบาทไทยแม่งเอาไปทำอย่างนี้นี่เองส่วนจะไปทำอะไรจะเอาเงินบาทไปใช้อะไรสาเหตุอะไรที่ต้องแบนเงินบาทนั้นถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางช่องเขมรวันนี้นะครับเรามาพบกันอีกเช่นเคยก่อนที่จะไปรับฟังก็อย่าลืมกรุณากดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับสำคัญสุดคือการกดแชร์นะฮะช่วยกดให้เยอะๆหน่อยเพราะช่องป๋าถูกปิดกั้นอยู่นะครับวันนี้ YouTube แทบจะไม่มีการนำคลิปเสนอขึ้นไปเลยนะฮะถ้าเกิดท่านแชร์ขึ้นไปแล้วกดไลค์เยอะๆเนี่ยมันจะช่วยให้ AI เนี่ยนะครับมองเห็นว่าช่องข่าวนี้เป็นช่องคุณภาพนะครับเอาละครับขอบคุณมากนะครับ <coughs> สำหรับที่มีข่าวหลายเดือนที่ผ่านมานะครับประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนายฮุนเซนเนี่ยได้ประกาศคว่ำเงินบาทและแบนเงินไทยแบนเงินไทยเสร็จแล้วแบนสินค้าไทยเข้าไปด้วยนะครับทุกคนก็เลยไปคิดว่านายฮุนเซนคงโกรธแค้นประเทศไทยนะครับจนกระทั่งไม่อยากให้มีอะไรที่เป็นไทยๆเนี่ยเข้ามายกเว้นอาหารไทยชุดไทย ละครไทยนักมวยไทยดาราไทยอย่างนี้นายฮุนเซนยังอนุญาตได้อยู่ <laughs> เพราะว่าเขาต้องอิงคนพวกนี้ไงเพื่อไปสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ของตัวเองเขาเลยยอมไงครับเช่นนักมวยก็อะไรครับจา นักมวยก็นาย ผู้กองบัวขาว นะถ้าดาราก็จาพนมถ้านักร้องก็ลิซ่าศิลปินถ้าขนมไทยก็เป็นไงฝอยหยิบฝอยทองรสช่องขนมครกอาหารไทยก็ส้มตำแกงเขียวหวานต้มยำพวกนี้เขายังอนุญาตอยู่เพราะเขาต้องการสร้างประวัติศาสตร์ของตัวเอง นะครับพอหลังจากทำประวัติศาสตร์ของตัวเองทำผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างก็เลยนะครับ เลิกทำไปสักพักหนึ่งตอนนี้ย้อนกลับมาเอาอีกแล้วนะครับเริ่มที่จะเริ่มทำอาหารแล้วบอกว่าเป็นอาหารเขมรอาหารไทยหลายๆอย่างตกเป็นอาหารเขมรไปหมดเพราะไทยไปก๊อปปี้มา รวมถึงการแต่งกายต่างๆนะครับมีประวัติศาสตร์กันมาอย่างยาวนานนะครับเขมรเพิ่งมีมา76ปีเขมรเพิ่งได้รับเอกราชมา76ปีเขมรอยู่กับขอมมานับร้อยปีนะครับเขมรจึงไม่มีประวัติศาสตร์เป็นของตัวเองถ้าลำพังจะเอาตะเซาะปะแอมขึ้นมาเป็นตัวตั้งมันก็ไม่ได้อยู่ดีเพราะตะเซาะปะแอมนั้นคือฆาตกรที่ฆ่าพระเจ้าสุริยะบรมันที่9เขมรเขาก็ไม่ยอมรับโดยทั่วไปเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขมรแดง เขมรแดงนี่จะไม่ยอมรับตะเซาะปะแอมนะครับแม้กระทั่งละแวกเองเขาก็ไม่เอานะครับ เขาไม่เอาตะเซาะปะแอมเขาไม่เอาละแวกเขาก็เลยไม่มีประวัติศาสตร์ พอหลังจากไม่มีประวัติศาสตร์ปุ๊บเขาก็มายกเอาเลยครับเขามายกเอาว่าเขาคือขอมทั้งที่ในอดีตเขาปฏิเสธว่าเขาไม่ใช่ขอมขอมไม่ใช่ไม่มี DNA ของเขมร แต่ทุกวันนี้มันหาที่มาที่ไปไม่ได้นายฮุนเซนเลยไปสั่งรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมเอาไปร้อยเรียงก็เอาไปร้อยเรียงเขาเรียกว่าบทความต่างๆให้เขมรคือขอม เอาละครับไม่เป็นไรแล้วครับคุณก็อยู่ของคุณอย่างนั้นไปจนกระทั่งมาวันนี้เนี่ยนะครับนายฮุนเซนก็เลยทำตำรับตำราไปขัดแย้งกับเรื่องตำนานของขอมตัวเองอีกว่าจริงๆแล้วนายฮุนเซนเนี่ยนะครับคือผู้ที่อะไรฮะรวบรวมประวัติศาสตร์แล้วกำลังจะบอกว่าตัวเองเนี่ยนะครับคือผู้วิเศษ ตัวเองเป็นคนแรกที่นำสันติภาพเข้ามาสู่เขมรที่เขาต้องพูดอย่างนี้เพราะเขารู้ตัวว่าเศรษฐกิจเขมรมันพัง มันไม่ใช่พังเพราะตอนมาตอนสู้รบกับเรานะครับแต่มันพังมานานแล้ว ประเทศใดที่ยอมรับเงินช่วยเหลือจากต่างชาติมาประเทศนั้นคือประเทศที่ด้อยพัฒนา แน่นอนครับเขมรก็อยู่ในโหมดนั้นแล้วอยู่ในโหมดนั้นมาตลอดแล้วก็เป็นประเทศที่ด้อยพัฒนามาตลอดทั้งที่ยุคของนายศรีหนุเนี่ยนะครับกำลังที่จะพาเขมรเนี่ยคือหลังจากที่ศรีหนุเนี่ยจับมือกับพลพตแล้วเนี่ยไปฆ่าคนที่มีความรู้ไปหมดแล้วเนี่ยเขาต้องการสถาปนาความรู้ของคนเขมรใหม่ ถามว่า ทำไมศรีหนุจึงต้องฆ่าคนของตัวเองโดยการยืมมือเขมรแดง เพราะว่าช่วงเวลาหนึ่งคนที่มีความรู้ไม่ว่าจะเป็นครูเป็นพระเป็นนักวิทยาศาสตร์ คนพวกนี้ได้รับการศึกษามาจากฝรั่งเศส แล้วฝรั่งเศสเขาปูพื้นมาว่าเขาคือประธานาธิบดีเขา การเมืองและประเทศเขาผลัดเปลี่ยนประธานาธิบดีมาตลอด เพราะประเทศเขาเจริญได้เพราะมีการผลัดเปลี่ยนไม่มีสถาบันกษัตริย์ แต่ถ้าเราย้อนไปดูฝรั่งเศสในยุคที่มีสถาบันกษัตริย์นั้น ไม่ต่างอะไรกับศรีหนุในเวลานี้เลยคือสถาบันกษัตริย์เขาใช้จ่ายฟุ่มเฟือยปล้นภาษีประชาชนนะครับเอากำลังทหารมาเป็นเกราะกำบัง ล้วนแล้วแต่ปล้นประชาชนกินทั้งนั้นดังนั้นคนฝรั่งเศสจึงยอมไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยพระนาง มาโตนีเอสอะไรทั้งอย่างชื่อฝรั่งมันพูดยากนะฝรั่งเศส พูดไปพอๆกับเขมรเลยเนี่ยนะฮะแต่พระนางมังตอรีเอสอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นนะสุดท้ายก็ถูกตัดคอบั่นคอทิ้งหมด นายศรีหนุ กลัวว่าคนพวกนี้ไอ้ผู้ที่มีความรู้เนี่ยจะไม่เอาเจ้า เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ คนที่มีความรู้ของเขมรเขารู้เลยว่านโรดมเป็นคนที่เรียกฝรั่งเศสเข้ามาแล้วทำให้เขมรตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสมาอย่างยาวนาน ดังนั้นเนี่ยนะครับนายศรีหนุจึงเกิดความระแวงว่าคนพวกนี้สักวันหนึ่งมันจะมาล้มตระกูลนโรดมมันก็เลยจับมือกับพรพจน์ในช่วงเวลานั้นฆ่าคนทั้งหมดเลยแล้วก็โยนบาปไปที่พรพจน์ ตอนแรกก็ไปจับมือกับนายพลลอนนอน ไปจับมือกันนายพลลอนนอนแม่งก็ทุจริตนะครับเงินที่ส่งมาจากสหรัฐก็เข้าไม่ถึงวังของศรีหนุก็เลยไปจับมือกับพลพจน์แล้วก็ไปกวาดไอ้คนพวกนี้หมดเลย หนึ่งกลัวว่าสถาบันตัวเองจะล้มกลัวว่าตระกูลนโรดมจะร่วง สองเป็นการกำจัดคนที่มีความรู้ไปในตัวและเดี๋ยวมาปูพื้นกันใหม่ สุดท้ายพอทำสำเร็จก็โยนบาปไปที่พรพจน์ ไปแตะมือกับฮุนเซนเพื่อไปล้มพรพจน์ต่อและตัวเองก็นั่งเป็นกษัตริย์ปกครองเขมรอยู่แล้วก็ปกครองกันมาอยู่จนถึงปัจจุบันนี้มาถึงลูกชายก็คือนางสาวศรีหมุนี คนเขมรไม่เคยได้รับการศึกษาคนเขมรไม่เคยได้รับโอกาสในการทำมาหากิน แต่กลับถูกวังของศรีหมุนีนะครับแล้วก็ถูกตระกูลหุนเนี่ยเหยียบทับเอาไว้ จนกระทั่งนะครับ ความซวยมาถึงหลังจากที่เขมรนี่นะครับมาเผาสถานทูตบ้านเราไปแล้วเนี่ยนะครับเพราะนายฮุนเซนไปจุดประเด็นคลั่งชาติขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นมีการเลือกตั้งปุ๊บนะครับนายสมรังสีก็นะครับ ชนะการเลือกตั้ง ก็เลยทำให้นายฮุนเซนไม่พอใจก็ทำการปฏิวัติรัฐประหารโดยกล่าวหาว่านายสมรังสีนั้นฝักใฝ่ต่างชาติมากกว่านะครับประวัติศาสตร์ของตัวเอง ซึ่งมีมาอย่างยาวนานคนเขมรนี่หลอกไม่ยากแล้วครับแค่เอาประวัติศาสตร์ตัวเองมาหลอกแล้วก็ปลุกกระแสคลั่งชาติขึ้นมาได้จนกระทั่งวันนี้นายสมรังสีก็ใช้มุกเดิมๆของนายฮุนเซน เอามาเล่นต่อจนกระทั่งมารบกับไทย ปัจจุบันนี้ ข้าวของเครื่องใช้ราคาแพงมากในเขมรไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน ในพนมเปญตอนนี้ราคาน้ำมันอยู่ที่ลิตรละ270 บาทต่างเมืองอยู่ที่300ถึง400 บาท ข้าวปลาอาหารการกินตอนนี้แทบล้างเซเว่นอีเลฟเว่นไม่ได้เปิดเจ๊งกันละเนระนาดถามว่าเซเว่นอีเลฟเว่นมันเปิดมาแล้วมันเจ๊งเพราะว่ามันแบนสินค้าไทยใช่ไหมไม่ใช่ครับ มันไม่ได้แบนสินค้าไทยในเซเว่นแต่มันติดที่เงื่อนไขสัญญาใน CPALL นี่แหละครับว่า shelf แต่ละในเซเว่นแต่ละสาขาเนี่ยจะต้องมีสินค้าไทยอย่างน้อย 50% แล้วที่เหลือจะเป็นของใครไม่รู้อีก 50% ก็ปรากฏว่า ของส่วนใหญ่ในเซเว่นมีแต่ของไทยเกือบจะ 100% แล้ววันนี้เราปิดด่าน ของจึงเข้าไปเติมไม่ได้ พอเข้าไปเติมไม่ได้ไม่มีของขายพนักงานเซเว่นตกงานเกลี้ยงวันนี้เซเว่นอีเลฟเว่นในเขมรไม่มีขายแม้แต่สาขาเดียวแล้วว่าจะเอาไปเอาของอย่างอื่นมาก็ไม่ได้เพราะมันไปติดเงื่อนไขอยู่ที่ว่ามึงไปสัญญาทำสัญญากับ CPALL ไว้ว่าจะต้องมีของถ้ามึงจะเปิดขายมึงต้องมีของไทย 50% อยู่ในนั้นวันนี้ไม่มีของสินค้าตอนนี้ไม่มีสินค้าไทยก็เลยขายไม่ได้ก็เลยทำให้เขมรอยู่ยากไปหน่อยนึงและล่าสุดความหิวเหนือความกลัวนะครับวันนี้ อีกไม่นานนี้ นะครับเดี๋ยวคนเขมรก็จะออกมานะครับเพราะว่าเขาหิวเขาไม่มีกินนะ แล้ววันนี้ตระกูลฮุนเองก็เป็นยังไงครับโดนจีนล่อเขาให้แล้วไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ ที่ผมเกริ่นตั้งแต่ต้นรายการผมเอาไฮไลท์มาอยู่ท้ายรายการเลย ที่บอกว่านายฮุนเซนนะครับ งดใช้เงินบาทแบนเงินบาทนะครับให้ใช้เงินเรียวอย่างเดียวคนเขมรมันก็โง่มันก็เชื่อไงมันก็ไม่ใช้เงินบาทปรากฏว่าธนาคารกลางของเขมรที่มีนายฮุนเซนเป็นคนควบคุมอยู่ ประกาศรับเงินบาทแลกเงินบาทหมดคนเขมรแห่กันไปใช้บริการแน่นเลยทั้งวันทั้งคืนเลย เอาเงินบาทที่มีอยู่ในตัวที่เอาเงินบาทที่มันไปไหนมาไหนไปใช้ทั่วโลกได้เนี่ยแม่งเอาไปเข้าธนาคารของเขมรเป็นธนาคารแห่งชาติแล้วธนาคารแห่งชาติก็นั่งพิมพ์แบงก์อย่างเดียวเลยพิมพ์เองเลยเอาไปเป็นเงินเรียว เขมรดีใจลืมๆไอ้เสียมซวยแล้วกูไม่ใช้เงินมึงแล้ว แต่ปรากฏว่าไม่ใช่อย่างนั้น ไอ้ฮุนเซนมันร้ายมากเลยนะครับ มันให้ธนาคารเอาเงินบาทเข้าธนาคารเสร็จปุ๊บ มันก็เอาเงินบาทเนี่ยไปแปลงเป็นเงินดอลลาร์ พอไปแปลงเป็นเงินดอลลาร์เสร็จมันเอาไปซื้ออาวุธที่เบลารุสนี่ไง มันวางแผนกันมาอย่างดีเลยถามว่าเรื่องนี้รู้ได้ยังไง จีนครับ วันนี้จีนเนี่ยได้ส่งสัญญาณไปถึงคนเขมรหมดแล้วว่า ประเทศ you เนี่ยอยู่ไม่ได้เนี่ยเพราะไม่มีเงินบาทนะ you ต้องใช้เงินบาทกับเงินหยวนนะครับถ้า you ไม่ใช้ you ใช้เงินของ you เองเนี่ย you ตายและที่สำคัญนะครับเงินบาทที่ you เอาไปแลกเนี่ยผู้นำ you แม่งเก็บเข้ากระเป๋าแล้วไปซื้ออาวุธเพื่อมารบกับไทยแล้วถ้าเกิดรบรอบหน้านี่นะอย่าว่าแต่น้ำมันราคาลิตรละ300 400เลยลิตรละพันก็ไปถึง เพราะน้ำมันของไทยไม่ได้ส่งเข้าไปอีกแล้วนะครับทุกอย่างต้องซื้อผ่านต่างประเทศหมดสิงคโปร์ก็ไม่ได้ขาย เวียดนามก็พอก็ซื้อผ่านเวียดนามก็ซื้อผ่านลาวนี่แหละแต่ว่าเขาขยักขย่อนขายเพราะอะไรครับ เพราะว่าเขาไม่ไว้ใจว่าไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันเอาซื้อน้ำมันไปแล้วมันจะไปขายให้ประชาชนเขากลัวว่ามันจะไปเติมรถถังไปเติมเครื่องยิงจรวดเขาก็เลยขายแบบขยักขย่อนเคยนำเข้านะครับวันละ 50,000 ลิตรตอนนี้เวียดนามส่งเข้าไปเพียงเหลือวันละ 15,000 ลิตรลาวเคยส่งเข้าไปวันละ 30,000 ลิตรทุกวันนี้ลาวเองก็ขายอยู่ที่วันละอะไรครับวันละ 7,000 ลิตรคือทุกอย่างมันถูก drop ลงหมด เพราะว่าลาวกับเวียดนามมันกลัวไงว่าไอ้หาขนาดกูขายมึงดีๆมึงยังหันปากกระบอกปืนมาจ่อกูกับเวียดนามเลยถ้ากูขายมึงเต็มพิกัดเดี๋ยวมึงก็มีกำลังฟื้นขึ้นมามึงก็มายิงกูอีกฉะนั้นเขาก็เลยตัดให้ส่งว่าส่งเท่านี้แล้วเคยส่งอยู่ที่ ลิตรละ 300,000 กลีบตอนนี้แม่งก็ขายเป็นอะไรลิตรละ1 ล้านกีบสมมุตินะตัวเลขก็คือมันกระโดดขึ้นไปสูงเลยแล้วนะครับค่าขนส่งนะครับในระบบโลจิสติกที่เขาขนมาจากอะไรฮะจากลาวมาถึงกลางเมืองเนี่ยพนมเปญเนี่ยค่าขนส่งอีกเท่าไหร่ แล้วปั๊มน้ำมันที่ขายน้ำมันพวกนี้ต้องแย่งกันไปซื้อ ใครเส้นฮุนเซนใครเส้น ไอ้พวกบรรดานายทหารเขมรใหญ่ๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้น้ำมันไปพอมันได้น้ำมันไปมันไม่ได้เปิดปั๊มขายพวกปลีกย่อย แม่งขายต่ออีกปั๊มหนึ่งมึงมาดูดไปดูดไปดูดมาน้ำมันระเหยหายหมด ก็เลยแพง ดังนั้นคนเขมรตอนนี้แม่งเริ่มจับกลุ่มกันแล้ว1หิว2ไม่มีเงินใช้3สินค้าแพง ฉะนั้นผมจึงบอกไงครับความหิวมันเหนือความกลัวไม่เกินเดือน2เดือนนี้ถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่ ผมบอกเลยเขมรตายแต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าฮุนเซนจะไม่ปล่อยให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแต่ฮุนเซนจะทำสงครามกับไทยเพื่อกลบเกลื่อนปัญหาตรงนี้คุณเชื่อผมนะครับรอบนี้เนี่ย ต่อให้ฮุนเซนมากลบเกลื่อนปัญหาของตัวเองกบขี้ตัวเองแล้วมันยิงกับไทยเนี่ยกลบไม่ได้แล้วครับเพราะ เรื่องทั้งหลายทั้งปวง สงครามภายในก็มี คนเขมรที่มันอยู่ข้างในแล้วมันไม่มีจะกินมันมี นะครับสงครามรอบชายแดนมันก็มีฮุนเซนจะรับมือไม่ไหวพี่น้องมีความเห็นเป็นยังไงลองคอมเมนต์มาดูสำหรับคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับ